สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีคุณครูปลายทางเด็กๆที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเราพบกันชั่วโมงที่ ชั่วโมงที่สองของวัน ของวันอะไรคะ ของวันพฤหัสหรือของวันพฤหัสบดี ของวันอะไรคะ อ่าเราเรียนไปแล้วคำนี้อ่านว่าอะไร อ่าบอกดังๆวันอะไรคะ อ่าพฤหัสบดีวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วนะคะเหลือเวลาไม่กี่วันละ ที่เราจะ อ่าเราจะสอบเด็กๆเตรียมพร้อมหรือยัง ไหนใครเตรียมแล้วยกมือขึ้น เตรียมทำยังไงคะ อ่าเตรียมอ่านหนังสือนอกจากอ่านหนังสือแล้วทำอะไรอีก ตั้งใจเรียนอะไรอีก เตรียมตัวที่จะสอบ ส่งงานคุณครูทุกชิ้นหรือยัง ส่งทุกชิ้นหรือยังคะ อ้าวนะคะลองไปสำรวจนะคะตรวจดูซิว่าเราส่งงานครบหรือยังแต่คุณครูว่าไม่น่าจะครบเพราะว่างานของคุณครูยังส่งมาไม่ครบเลยนะคะเพราะฉะนั้นงานอะไรก็ตามที่ยังค้างอยู่ ทำยังไงดีเอาแอบคุณแม่ ไปทิ้งถังขยะ ดีไหมคะ อ้าวไม่ดีเพราะว่าถ้าหนูเอางานเอางานที่ครูให้ไปแอบ คะแนนมีไหม ไม่มีนั่นเองคุณครูก็ไม่รู้จะหาคะแนนจากตรงไหนมาให้ จะมองหน้าแล้วให้คะแนน นะคะห้องนี้ก็เป็นไง ห้องนี้มองแล้วเป็นไงคะ มองแล้วเป็นยังไง อย่างกรลักษณ์กรลักษณ์เนี่ยพอคุณครูนึกภาพกรลักษณ์อ๋อกรลักษณ์เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆหน้าตาน่ารักตั้งใจเรียน ให้คะแนนความสนใจไปสิบคะแนน แล้วถ้าเกิดว่าคุณครู มองไปที่สมภพ เอ๊ะสมภพ สมภพมีคู่แฝดคือสมพงษ์ แล้วสมพงษ์อยู่ห้องไหนนะ อ่าแล้วครูจะให้คะแนนเท่าไหร่ดีนะในในในสมองของคุณครูก็จะเห็นแต่สมภพกับสมพงษ์เนี่ยซนซนวิ่งอยู่ในแล้วก็การบ้านก็ไม่ทำอย่างนี้ครูจะให้คะแนนตั้งเท่าไหร่ดี ให้สิบดีไหม ดีไหมคะ ไม่ดีเพราะสมภพไม่ได้ตั้งใจเรียนเหมือนที่ กรลักษณ์ทำนะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่คุณครูมองภาพเด็กๆนะคะก็ขอให้ เด็กๆนึกด้วยเพราะไม่อย่างนั้นก็จะเป็นแบบสมภพสมพงษ์ เห็นแต่ภาพสมภพสมพงษ์กำลังเล่นกำลังคุยนะคะเอาล่ะอันนี้คือเรื่องราวที่เราฝากกันทุกชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นคุณครูท่านไหนที่เข้ามานะคะก็จะบอกเด็กๆว่าต้องตั้งใจเรียนการบ้านต้องทำให้ครบอย่าลืมนะคะทีนี้ ภาษาไทยวันนี้นะคะ ภาษาไทยวันนี้ครูเสริมเรื่องของหลักภาษามาให้และหลักภาษาอันเนี้ย ที่เราจะเรียนวันนี้ เป็นเรื่องราวที่เราเคยผ่านมาแล้วแต่เราผ่านในเรื่องของคำ คำอะไรทราบไหมคะ คำบัน อ่า บันอ้าวเด็กๆลองดูนะคำบัน บันที่ใช้บอไม้หันอากาศนอมีกี่คำที่เราเรียนไปแล้วทบทวนหน่อย จำได้ไหมคะ คำบันนี้เขาว่ามี ห้าคำอ้าวคำว่าอะไรบ้างบันอะไรบ้าง บันได บันดาล บันอะไรคะ บันทึก บันเทิง บรรเลงใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แสดงว่าที่คุณครูให้ไปลืมหมดแล้วเอาละไม่เป็นไร ครูจะทบทวนให้อีกรอบหนึ่งแต่ก่อนที่เราจะทบทวนเรื่องของคำ ที่มีรอรอหรือที่เราเรียกว่ารอหันนะคะตอนนี้เด็กๆเตรียมพร้อมหรือยัง พร้อมกับร่างกายของตัวเองหรือยัง ไหนใครคิดว่าตัวเองพร้อมแล้ว ไหนใครคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมถ้าพร้อมแล้วยืนขึ้นค่ะ ชูมือซ้าย มือขวา ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ปรบมือชิ่วๆเป็นไหมคะ ชิวชิวเป็นไหม อ้าวปรบไม่เป็น เป็นหรือเปล่า อ้าวเมื่อวานนี้คุณครูทดลองห้องสองนะคะปรบมือสามครั้งหนึ่งสองสามชิวไปทาง ซ้ายก่อน อ่านะคะพอปรบอีกครั้งหนึ่งก็ไปทางขวาพอปรบอีกครั้งหนึ่งก็ไปข้างบนพอปรบอีกครั้งหนึ่งก็ไปข้างล่างชุดหนึ่งการปรบมือกี่ครั้งคะ กี่ครั้งคะ ครูถามว่าปรบมือกี่ครั้ง สามครั้งนั่นเองหนึ่งสองสามชิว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 ได้ไหมคะ อ้าวเราจะมาลองดูกันที่ว่าห้องนี้ฟังคำสั่งแล้วก็ปฏิบัติได้ถูกต้องหรือเปล่า อ้าวชิวชิวไปทางไหนดีมะขาม ไปทางไหนก่อน ซ้ายก่อนแล้วไปไหนอีก ขวาแล้วไปไหนอีก บนไปไหนอีก อ้าวเตรียมพร้อมหนึ่ง เตรียมพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม ชิวหนึ่งสองสามชิวหนึ่งสองสามชิวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามชิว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  หนึ่งสองสามชิวหนึ่งสองสามชิว โอ้ ทำทันไหมคะ อ่าแสดงว่าปฏิบัติกิจกรรมได้อ้าวไปกับเพลง คนไทยเวลาเจอหน้ากันต้องทำยังไงคะ แล้วเด็กๆปฏิบัติหรือเปล่า ปฏิบัติไหมคะเจอหน้าคุณครูสวัสดีไหม นอกจากคุณครูแล้วในโรงเรียนของเรามีผู้ใหญ่ตั้งหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็น อ่าพี่จ้างกล้องเคยสวัสดีพี่จ้างกล้องไหม อ่าถ้าเกิดพี่จ้างกล้องไม่เห็นทำยังไงดี ทำไงคะ เออสะกิดพี่พี่พี่แล้วก็ยกมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีค่ะได้ไหม ได้แล้วเรารู้จักชื่อพี่ก็ไหมคะ อ่าพี่คนที่จับกล้องอยู่ข้างหลังชื่ออะไร
พี่ปิยะ
อ่าคนที่อยู่ข้างหน้าชื่ออะไร
สมชาย
จริงหรือเปล่า รู้จักชื่อแล้วเรียกชื่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่ปิยะขาสวัสดีค่ะพี่ปิยะครับสวัสดีครับได้ไหม
ได้
อ่าเพราะฉะนั้นรู้จักชื่อกันแล้วอย่าลืมเจอหน้ากันต้อง ทักทายกันนะคะพี่ก็อาจจะจำหน้าเราไม่ได้ทุกคนแต่ครูเชื่อว่าเราสามสิบคนจำพี่เขาได้แน่อ้าวนอกจากนั้นนอกจากนั้น คุณครูที่ไม่ได้สอนหนูหนูรู้จักไหมคะ รู้จักรู้จักต้อง ทักทายอีกเช่นเดียวกันเเราเราทักทายก็ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับเวลาสวัสดีผู้ใหญ่ มืออยู่ที่ไหน อ่าพนมมือขึ้นให้เป็นดอกบัวตูมรู้จักดอกบัวตูมไหมคะ อ่าถ้าดอกบัวที่มันเหี่ยวเหี่ยวเป็นไง เป็นไง ดอกบัวเหี่ยวเป็นไง สวยไหม ไม่สวยเพราะฉะนั้นเราพนมมือขึ้นเป็นดอกบัวตูมแล้วก็เวลาสวัสดีก็ก้มศีรษะลงไปหา มืออ้าว ไหนลองสวัสดีก่อนหนึ่งสองสาม ไม่เห็นได้ยินเสียงเลยเอาใหม่หนึ่งสองสาม ยอดเยี่ยมมากเอาละค่ะหันหน้าไปหาเพื่อน อ่าจับคู่กัน สวัสดีอีกทีหนึ่งสองสาม เวลาสวัสดีเพื่อนนะคะไม่ต้องก้มศีรษะลงไปมากค้อมศีรษะนิดเดียวเอาใหม่หนึ่งสองสาม อ่าเวลาที่สวัสดีคุณครูสวัสดีพี่ๆถึงต้องค้อมศีรษะลงไปเยอะนิดนึงนะคะเอาไปกับเพลงเราคนไทย
เราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อน เราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน แม่คอยสอนพ่อคอยย้ำทำให้ทุกทีสวัสดีของดีๆแบบไทยไทยอย่าไปลืมอย่าไปเพ้อยามเจอผู้ใหญ่ยกมือไหว้สวัสดีทุกที่ก่อนเราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน ตอบแทนคุณผู้การุณมีน้ำใจกล่าวขอบคุณยกมือไหว้อย่างไทยแท้ใครได้พบใครได้เห็นเป็นต้องชมแน่อย่าเชิญแชร์กล่าวคำนี้ดีแน่นอนเราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน คิดแล้วเชยอย่าทำเลยให้เขาผ่านโกรธกล่าวขอโทษยกมือไหว้ให้สงสารเอกลักษณ์ของไทยนี้มีมาแสนนานสามคำนั้นท่านให้จำทำทุกขั้นตอน เราคนไทยไปไหน ต้องไหว้ไว้ก่อน เราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน แม่คอยสอนพ่อคอยย้ำทำให้ทุกที สวัสดีของดีๆแบบไทยไทย อย่าไปลืมอย่าไปเพ้อยามเจอผู้ใหญ่ ยกมือไหว้สวัสดีทุกที่ก่อน เราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อน เราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน ตอบแทนคุณผู้การุณมีน้ำใจ กล่าวขอบคุณยกมือไหว้อย่างไทยแท้ ใครได้พบใครได้เห็นเป็นต้องชมแน่ อย่าเชิญแชร์กล่าวคำนี้ดีแน่นอน เราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อน เราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน ผิดแล้วเฉยอย่าทำเลยให้เขาผ่านโกรธกล่าวขอโทษยกมือไหว้ให้สงสาร เอกลักษณ์ของไทยนี้มีมาแสนนาน ทราบคำนั้นท่านให้จำทำทุกขั้นตอน
เอาปรบมือให้ตัวเองดังๆ เวลาให้เคลื่อนไหวก็มัวแต่ยิ้มซะเนี่ย เพราะอะไรคะ มีความสุข หรือว่าตลกตัวเอง ตลกหรือเปล่าคะ ไม่ตลกแล้วทำไมถึงขำล่ะ บางคนก็ยืนเฉยเลยพอคุณครูให้เต้นเป็นไงคะ จ้องมองไปที่จอโทรทัศน์ เอพี่ก็ทำอะไรเนี่ย หน้าตาของเราทำไมแปลกๆใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นนั่นคือ ความสามารถเทคนิคพิเศษของพวกพี่ๆเขานะคะอ่ะทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องราวของคำที่คุณครูนำมาฝากกันดีกว่านะคะ ทบทวนนิดนึง นะคะ ตอนนี้เราเรียนเรื่องของมรดกไทยในตอนที่สามซึ่งเกี่ยวกับสถาบันของพระมหากษัตริย์นั่นเอง